แน่นอนที่สุดเวลาที่เรามาหาพระเจ้าเรามีปัญหาเรื่องหนี้สินหลายคน เรามีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยเราดูซิว่าการพูดภาษาแปลกๆนั้นน่ะจะแก้ปัญหาหนี้สินได้อย่างไรเราเชิญค่ะคุณปุ๋มศิริมานะคะ ทรงสถิตสกุลค่ะ มาเป็นพยานกับเรา ทุกคนชอบฟังนะคะเพราะว่าหนี้สินหมดเพราะภาษาแปลกๆได้ยังไง
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ขึ้นมาเป็นคำพยานเพื่อถวายพระเกียรติพระสิริแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้ทำกิจการงานที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของดิฉันนะคะ ดิฉันมีหนี้ทั้งหมดตอน2.5 ล้านค่ะ2.5 ล้านนี้แบงก์ฟ้องล้มละลายค่ะ ว่าไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่าดิฉันทำงานอยู่ที่สถาบันการเงินถ้าล้มละลายก็คือไม่สามารถทำงานในสถาบันการเงินได้ สิ่งแรกที่ทำก็คือ เข้าหาพระเจ้าค่ะ ว่าพระองค์จะให้ลูกทำยังไงกลัวไหมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> แต่ว่า ชีวิตที่ผ่านมาเป็นคริสเตียนรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระองค์ช่วยได้ทุกอย่างก็เข้าไปหาพระองค์พูดภาษาแปลกๆค่ะพระองค์ก็ทรงนำว่าเราควรจะทำยังไง ขั้นตอนก็คือถามว่าควรจะทำยังไงคะพระบิดาลูกควรจะทำยังไงจะต่อรองกับเขายังไง พระเจ้าก็ให้ตัวเลขมา 50,000 บาทค่ะท่านคิดว่าพระเจ้าเราทำได้ไหมคะ ยิ่งใหญ่มากพระเจ้า
ขอไมค์หน่อยได้ไหมคะ ก็ ตะกี้นี้ก็บอกว่าติดหนี้ทั้งหมดคะเท่าไหร่คะ2,500,000นะคะไม่ใช่2.5 ล้านบาท2,500,000นะคะ <laughs> แล้วก็พระเจ้าระหว่างที่อธิษฐานภาษาแปลกๆมีอะไรเกิดขึ้นคะ ก็พระเจ้าให้ตัวเลขมาว่า 50,000 บาทก็คือไปต่อรองกับเขาว่า 50,000 นี่เท่าไหร่คะ2,500,000แต่จะไปต่อรอง 50,000 ดูสิคะว่าเป็นไปได้ไหม
เพราะว่า ทุกครั้งที่ดิฉันไปคุยกับเจ้าหน้าที่ ธนาคารดิฉันจะพูดภาษาแปลกๆก่อนพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงนำลูกด้วยที่ลูกจะต่อรองกับเขาขอถ้อยคำสติปัญญาให้กับลูกที่ลูกจะพูดกับเขาพอไปบอกเขาเขาก็จะบอกว่าไม่ได้หรอกค่ะผมไม่ทำให้ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะขอให้ทำให้ตามหน้าที่ได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง จนทุกอย่างที่เกิดขึ้นพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระองค์ก็ทรงให้เขาอนุมัติที่ 50,000 บาทค่ะ เอเมนและเสร็จแล้ว 50,000 บาทดิฉันก็ไม่มีตังค์ ต่อรองมายังไม่มีเงินจะจ่ายเขาเลย ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่ค่ะพระองค์ก็จัดเตรียมมีผู้หว่านให้ดิฉัน 50,000 บาทดิฉันไม่ต้องจ่ายหนี้เลยอะค่ะแต่พระเจ้าเป็นคนจ่ายให้ แล้วพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่ก็ให้รางวัลให้ไปเที่ยวเมืองจีนอีก คือพอพูดภาษาแปลกๆทุกครั้งพระวิญญาณจะทรงนำไม่ว่าจะอยู่บน BTS Airport Link ถ้าพระวิญญาณบอกว่าพูดภาษาแปลกๆดิฉันก็พูดไม่ได้พูดเยอะค่ะแต่พูดเรื่อยๆเวลานั่งทำงานอยู่ไม่รู้จะทำอะไรถ้ากลุ้มใจเรื่องนี้กลัวว่าจะไม่มีงานทำกลัวว่าจะตกงานดิฉันก็จะพูดภาษาแปลกๆเพราะเรารู้ว่าได้ติดต่อกับพระเจ้าพระองค์จะช่วยดิฉันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วพระเจ้าก็บอกว่าให้ถ้อยคำมาวันนี้บอกว่าเราจะขออวยพรเจ้าดิฉันเคยไปสัมมนาครั้งหนึ่ง คนที่มาประชุมคืออาจารย์โยชูวาท่านบอกว่ามีถ้อยคำมาถึงพวกเราวันนี้เราขออวยพรเจ้าวันนี้ถ้อยคำพระเจ้ามาถึงพี่น้องทุกคนพระองค์จะอวยพรพวกเราค่ะอาเมน
พี่น้องเปิดไปที่หนังสือโรม 26 นะคะตอนที่เราฟังคำพยานเนี่ยเราก็ถ้าเราสามารถที่จะอ่านข้อพระคัมภีร์ที่จะสนับสนุนให้เราได้มีความมั่นใจในการพูดภาษาแปลกๆเราก็จะเห็นนะคะว่าในหนังสือโรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ และพระองค์ผู้ทรงชันสูตรใจมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระเจ้า ตะกี้นี้คุณสิริมาบอกว่าไม่รู้จะอธิษฐานอย่างไรแล้ว ก็ขอให้พระวิญญาณช่วยนำในการอธิษฐานแล้วเกิดผลไหมคะพี่น้อง เกิดผลไหมคะมีใครที่มีหนี้มากกว่า2,500,000ไหมคะ เพราะว่าคุณสิริมาบอกเธอพูดภาษาแปลกๆไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะก็พูดให้มันมากขึ้นสิคะนะคะมากขึ้นและเดี๋ยวก็จะหมดหนี้เองนะคะ